นี่นะครับ อันนี้คอไก่นะครับ จุกๆ แล้วก็นี่เลือด เลือดไก่นะครับเลือดไก่และนี่คือปีกไก่ครับว้าว นะคะ แล้วก็ผัก แบบจุกๆนะคะ แบบจุกๆเลย เติมได้ไม่อั้นนะครับ แล้วก็นี่ มีไก่นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เติมได้ไม่อั้นนะคะ มีครบทุกเส้น บรรยากาศร้านน้องนะครับ น่านั่งมากเลย ตอนนี้เรามาแต่เช้านะครับ ตอนนี้เพิ่งเก้าโมงกว่าเองนะคะ ถ้าเที่ยงนี่คงไม่มีที่นั่งที่ยืนเลยล่ะครับ ล้นเลยล่ะ อันนี้เรามาแต่เช้านะครับ มานั่งนี่ประมาณแปดโมงครึ่ง น้องอีกครึ่งชั่วโมงน้องก็เปิดทำการ แต่ขอแนะนำให้มาสักสิบโมงนะครับ ทุกอย่างจะครบหมดเลย แต่พิกัดน้อง